ส่วนกลาง ที่มีพื้นที่เยอะที่สุดแห่งเดียวของเทศบาลเมืองแม่โจ้ ที่มีทั้งน้ำแล้วก็มีต้นไม้ เหมาะสำหรับที่จะเป็นปอดของคนแม่โจ้ เหมาะสำหรับที่จะเป็นสวนสาธารณะเป็นจุดออกกำลังกาย และแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสามารถที่จะจัดทำเป็นตลาดชุมชน ตลาดนัดหรือถนนคนเดิน เรื่องของ วัฒนธรรมประเพณีได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมามองเห็นว่าเทศบาลเมืองแม่โจ้เนี่ย มีประชากรเนี่ยจำนวนเยอะมากนะครับ ทั้งประชากรที่อยู่ในนี้แล้วก็ประชากรแฝงทั้งผู้ที่มาทำมาหากินมาศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นี่แต่เราไม่มีสถานที่ที่สำหรับพักผ่อนสำหรับประชาชนหรือว่าไม่มีพื้นที่ส่วนกลาง ที่มีความเหมาะสม ผมก็ดูแล้วหลายแห่งครับเห็นว่าที่นี่มีความเหมาะสมที่สุดแต่เดิมมันชื่อว่าร้องที่ทูต ก็เลยเอาเข้าที่ประชุมของผู้นำแล้วก็ ชุมชนต่างๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่ เป็นสวนสวรรค์เมืองแม่โจ้ แล้วเราก็จะสร้างสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นสวนสวนสวรรค์ของคนแม่โจ้จริงๆครับ
ท่านนายกครับ
เราคงจะต้องจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในในทุกมิตินะครับทั้งของการพัฒนาทั้งของการ ทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นประเพณีวัฒนธรรมหรือว่ากิจกรรมชุมชนหรือว่ากิจกรรมการท่องเที่ยวหรือกิจกรรมถนนคนเดินต่างๆก็ต้องทำต่อเนื่องต่อไปครับ
หาสถานที่ค้าขายยาก สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่รองรับในเรื่องการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนได้อีกที่หนึ่ง สำคัญที่สุดอีกอย่างนึงคือว่านโยบายของท่านนายกประหยัดเนี่ยครับได้ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน นะครับส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพของพี่น้องชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้สถานที่แห่งนี้ก็จะรองรับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ และก็ ผู้ผู้ประกอบการค้าขายในเขตใกล้เคียงซึ่งสามารถจะมาใช้สถานที่แห่งนี้ทำมาหากินสร้างรายได้ได้ก็จะสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลจังหวัด
มันมันเส้นนี้ได้ละ ที่ส่วนกลางนะเนาะ ปอด หมูของเขานี่ติดตัวให้
ที่ของเอกชนใช่ไหม
ครับ
รัฐเอกชน
เขาก็ก๊อปปี้ให้เตียงกันเนาะ
เอกชนที่ความร่วมมือยินยอมใช้